ตอนนี้นะคะเราอยู่ในอุทยานจิ่วไจ้โกวนะคะ ตอนนี้ก็มาที่จุดแรกนะคะ เรียกว่าเป็นทะเลสาบไผ่ลูกศรนะคะ หรือว่าเมื่อก่อนนะคะ ก็จะมีแพนด้าอย่างเงี้ยค่ะมากินไม้ไผ่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบไม้ไผ่ที่แพนด้ากินนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูตรงน้ำตกนะ จริงๆอากาศช่วงนี้ก็ ร้อนแดดร้อนนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงแบบร้อนจัดเท่าบ้านเรานะคะ อันนี้ก็ เรากำลังพาลูกทัวร์ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าด้านล่างนะคะ เป็นน้ำตกที่เขาแนะนำเนาะว่าเป็นแบบไหน คนก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ วันนี้เช็คมาไม่ถึง 20,000 คนนะคะ ที่เข้ามาในอุทยานนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วันนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยว่ามีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยนะคะ นี่ค่ะ เดินลงมาสักพักนะคะ แล้วก็ นี่ตรงนู้นเลยน้ำตก เดี๋ยวเรา ฝูงชนค่อนข้างเยอะนะตรงนั้น เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินแทรกตัวเข้าไป ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงตรงที่เป็นไฮไลท์แล้วนะคะ แต่คนเยอะมากทุกคนเข้าไปไม่ถึง ก็เดี๋ยวเป็น insert ภาพให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าอาจจะลองฝ่าฝูงชนเข้าไปดูนะคะว่า เราจะเห็นได้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่คนจีนแบบ 100% นะคะ ไม่มีคนไทยเราอาจจะเป็น นี่เลยครับ ก็ฝูงชนเยอะมาก เราก็เป็นการซูมเข้าไปแล้วกันเนาะ เป็นน้ำตกนะคะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไป ตามทางอีกนะคะ มันยังมีอีกหลายที่เลยนะคะ ในนี้เราจะมีจุดไฮไลท์ทั้งหมด 7-8 จุดนะคะ มาดูว่าวันนี้เราจะเก็บได้ครบไหม ก็คนจีนไปถ่ายรูปให้นะคะอีเออใช่ นี่ท่านเคยไหม โอเคค่ะ ตอนนี้ลงมาถึงจุดข้างล่างนะคะ นี่มีน้ำตกนะทุกคน ก็จากตรงนี้นะ เดี๋ยวเราขึ้นรถอุทยานของเราที่เราเป็นรถเหมาของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่จุดที่2นะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนนะ เมื่อกี้ก็มีการช่วยคนจีนถ่ายรูปไปเนาะ เพราะว่าเขาก็หา ให้มีคนถ่ายรูปให้นะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปแล้ว เพราะว่าเรานัดลูกค้าที่ 10:20 นะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ที่ทะเลสาบหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกเราก็ว่าจะไปทะเลสาบแพนด้า แต่ว่าสีน้ำอะค่ะ มันก็คือเหมือนกัน แล้วก็มุมอะคนเยอะมากนะคะ ก็คิดว่าน่าจะไม่โอเคกับการที่ลงไป พาลูกค้าลงไปก็เลย ลูกค้าก็เลยคิดว่าเออมาจุดต่อไปเราก็เห็นชัดกว่าอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูวิวนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีคนแต่งชุดนะคะ สาวทิเบตนะคะ มาถ่ายรูปเยอะแยะเลย นะตรงนี้ มุมไฮไลท์ของการถ่ายรูปก็จะอยู่ตรง นู้นนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นฉากข้างหลังนะคะ ตรงนี้ก็มีจุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีตากล้องเยอะมากนะคะ เป็นตากล้องของที่นี่ถ่ายรูปที่นี่นะคะ ประมาณ 30 หยวนนะคะ เราแต่งตัวมาแล้วก็ให้เขาถ่ายให้แล้วตรงนี้ก็ยังมีจุดที่บริการเช่าชุดนะคะ แล้วก็เช่าชุดเนี่ยประมาณ 200 กว่าหยวน แล้วก็แต่งหน้าทำผมรวมเสร็จเรียบร้อยเลย แล้วก็มีของขายนะคะ ชื่อมีมาม่า มีอะไรอย่างเงี้ยขาย นี่ค่ะชุด นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะเก็บประมาณ 4 จุด แล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าว พาลูกค้าไปทานข้าวกันก่อน
你看嘛，那边风景确实是很好的。
นี่ค่ะ น้ำก็จะเป็นแบบสี turquoise เลยนะคะ สีฟ้า สวยอยู่ นี่ค่ะ แล้วก็เดินเข้ามานะคะ ด้านในจะมีจุดถ่ายรูปอีกประมาณ 4-5 จุดนะคะ ในนี้ ตรงนี้พอสมควรแล้ว พาลูกค้าถ่ายรูปได้รูปประมาณ คนละพันรูปแล้ว เราก็ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราหลบให้คนจีน เจ๊เจ๊ปหาอิส โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ ในคลิปนี้พูดคำว่าคนจีนเยอะมากมาประมาณน่าจะ10รอบได้นะคะ ก็เยอะจริงๆอ่ะ แบบ นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปจนถึงจากน้ำตกธารไข่มุกนะคะ ไปจนถึงจุดที่เป็นถ่ายหนังไซอิ๋วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าตรงนั้นมีเป็นฉากที่เข้าร่วมด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีพวก ตัวละครมีทั้งหมด4ตัวละครนะคะ ที่มายืน ให้เราแบบไปถ่ายรูป ตรงนั้นถ้าเราไปถ่ายรูปนะคะ ก็จะอยู่ที่รูปละ40หยวนนะคะ ถ้าเป็นทั่วไปเราก็จะขายรูป30หยวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆเนาะ เราจะเดินระยะทางประมาณ 1.1 กิโลหรือ 1.2 กิโลนะคะ แล้วก็เดินแต่เดินง่ายเดินสบายค่ะ ตรงนี้ผู้สูงอายุก็มาเที่ยวได้ โอเค เราก็กำลังจะไปถึงจุดมุมยอดฮิตของการถ่ายรูปที่นี่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่า <laughs> คนจะเยอะขนาดไหนนะทุกคน นี่ค่ะพอเป็นจุดไฮไลท์หรือจุดยอดฮิตที่คนจะถ่ายรูปก็จะมีพวกตากล้องนะคะ หรือชาวบ้านแถวนี้แหละค่ะก็คือมามีกล้องแล้วก็แบบมาล็อกมุมไว้สำหรับถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือคนค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ถือว่าน้อยที่สุดแล้วนะคะสำหรับตอนช่วงที่เต็มมาก่อนหน้านี้ก็คือคนเยอะกว่านี้แล้วก็แทบจะแบบถ่ายรูปก็คือจะเป็นแบบรวมญาติอะค่ะ เราอาจจะมีญาติเยอะนิดนึง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะคะ ของตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นจุดถ่ายทำนะคะ ที่เขาไว้ถ่ายทำหนังไซอิ๋วนะคะ ของหลายๆคนนะอาจจะไปดูมาแล้วก็คิดว่าการมาเที่ยวจิ่วไจ้โกวอาจจะเป็นเหมือนเมื่อ10 ปีก่อนนะคะ ทุกคนแต่เรา จะพามาดูนะคะ เรามีห้องน้ำที่สะอาด ห้องน้ำนะคะ ปกติเราบอกว่าการเข้าห้องน้ำเราก็ต้องตามกลิ่นไปนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้อง รออยู่ตรงจุดไซอิ๋วนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำที่อุทยานจิ่วไจ้โกวนะคะ ทุกคน สะอาดสะอ้านนะ โดยรวมเป็น ห้องน้ำที่ โอเค อาจจะไม่มีกระดาษทิชชู่เราก็ต้องเตรียมมา แต่อันนี้ก็คือเป็นโถสุขภัณฑ์อย่างดีนะคะ นี่นะคะ ถ้าสมมติเรานั่งแล้วนะ มันก็คือนี่นะ ก็จะมีการแบบ ทิ้งของไปเราสามารถแบบแล้วกระดาษไอตัวถุงอันนี้ค่ะ มันก็จะดูดลงไป แล้วก็จะเปลี่ยนใบใหม่มาให้เรานั่งนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องของ ความสกปรกเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่สะอาดจริงๆ สะอาดกว่าข้างนอกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินจากตรงจุดไฮไลท์นะคะมาแล้วนะคะ ก็มาผ่านอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดไฮไลท์เหมือนกัน ซึ่งที่นี่นะคะ มีจุดไฮไลท์หลายจุดมากๆเลยบอกเลยว่าใครที่มา เที่ยวทริปนะคะเฉิงตูจิ่วไจ้โกวหวงหลงนะคะรับรองว่ามันไม่ผิดหวังอะค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นที่เที่ยวระดับ 5A หรือถ้าเป็นโรงแรมก็ระดับ 5 ดาวนะคะ แล้วก็ยังได้เป็นมรดกโลกอีกด้วยนะคะ ได้เป็นมรดกโลกเนี่ยตั้งแต่ปี 1992 แล้วค่ะ ซึ่ง ตัวไกด์เองก็ยังไม่เกิดเลยนะ ได้มรดกโลกแล้วตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นวิวด้านหลังเห็นไหมทุกคน สวยนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะคะ ถ้ามาเที่ยวนะ มาเที่ยวได้ จริงๆอ่ะแนะนำว่าสวยที่สุดคือช่วงตุลาค่ะ แล้วก็ตุลาถึงพฤศจิกาเนี่ยคือช่วงที่สวยที่สุดของที่นี่นะคะ ใครยังจองทัวร์ทันนะคะ หรือว่าสนใจอยากมาเที่ยวแบบ VIP ก็ที่จุดไฮไลท์ที่ 4 นะคะสำหรับ ครึ่งเช้านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นทะเลสาบกระจกนะคะ วันนี้ลมแรงนะคะ ก็เลยจะไม่ได้เห็น ภูเขานะคะ สะท้อนมาอยู่ที่พื้นน้ำเพราะว่าปกติมันจะต้องแบบ ภูเขาสามลูกนี้ค่ะ จะต้องมาสะท้อนลงมาให้เห็นอยู่ตรงบนน้ำพื้นผิวน้ำมันก็จะทำให้สวยมีความสวยงามมากเดี๋ยวก็มาอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะ หลังจากทานข้าวเนาะตอนทานข้าวเราก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเลย ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นทะเลสาบยาวค่ะ ตัวนี้ยาวสมชื่อนะคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาไปเลยค่ะ ตอนนี้ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ที่มีอายุมากกว่า 800 ปีนะคะก็จะแปลกมากตรงที่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวซูมให้ดูนะเขาจะมีด้านหนึ่งที่ออก กิ่งก้านสาขาออกมาได้นะคะอีกด้านหนึ่งก็คือไม่มีกิ่งก้านสาขาออกมานะคะ คนก็จะนิยมมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ สีน้ำก็คือจะเป็นสีแบบ turquoise เลยนะคะ ก็คือเป็น สีฟ้าที่สวยมาก แตกต่างกับทุกบ่อที่เราไปกันมาเลย นะคะ ทะเลสาบเรดอันนี้ก็จะ มีการสะท้อนของ ภูเขาลงมาหาเงาในน้ำนะคะ ไปครับไปอีก ทะเลสาบสุดท้ายจุดสุดท้ายนะคะ ของที่จิ่วไจ้โกวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูทะเลสาบที่เป็นมังกรหลับนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นทะเลสาบมังกรคู่ค่ะ
ถ่ายได้เต็มตัวไหม
ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ
ก็ดีแล้ว ถ่าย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 ไป ไม่ถูกใจก็ลบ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 
หน้าช่วงบ่ายก็จะยมยมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ เมื่อกี้ถัดจาก ทะเลสาบมังกรคู่มาแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ทะเลสาบมังกรหลับนะคะ เพราะตอนนี้หัวหน้าทัวร์กับลูกทัวร์ก็จะหลับแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็มาอยู่ถึง ทะเลสาบ มังกรหลับแล้วนะคะ เดินมารวมๆแล้วทะเลสาบสุดท้ายนี้ที่เราเดินมาก็จะมีทั้งหมด 3 จุดนะคะ ที่เราถ่ายรูป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาเกือบ5โมงแล้วเนาะเราเข้าในอุทยานไปตั้งแต่9โมง10โมงนะคะ ตอนนี้เราออกมาแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาลูกทัวร์ของเรานะคะ ไปทานบุฟเฟ่ที่โรงแรมฮิลตันจิ่วไจ้โกวนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดคลิปสำหรับ EP นี้ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าทริปนี้จะมีทั้งหมดกี่ EP นะคะเดี๋ยวไปว่ากันใหม่นะแต่ถ้าให้ดีอะหลักๆก็อาจจะมีคลิปนี้นะคะ ในอุทยานจิ่วไจ้โกวนะคะก็เก็บความสวยงามของจิ่วไจ้โกวมาให้ทุกท่านได้ดูนะ โอเค ตอนนี้ขออนุญาต พาลูกทัวร์ทานข้าวก่อนนะคะ ขออนุญาตพาลูกทัวร์ไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย